สวัสดีครับผม KPCP DIY นะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็ยังอยู่กับชุด control มอเตอร์นะครับแต่ว่าในชุดนี้นะครับ ก็คือเป็นชุด control มอเตอร์แบบระบบ3เฟสนะครับ ที่ใช้อุปกรณ์น้อยนะครับก็คือชุดนี้นะครับก็เป็นชุดที่สำหรับมือใหม่นะครับ ที่ยังไม่เคยต่อวงจรชุด control มอเตอร์นะครับ1เฟสผมก็ ทำไปแล้วนะครับในคลิปก่อนหน้านี้นะครับต่อมาก็เป็น ระบบ3เฟสกันบ้างนะครับ ก็คือจะมีแบบระบบ manual นะครับแล้วก็ระบบ auto ระบบ auto นะครับเราก็จะสั่งงานผ่านตัว timer ดิจิตอลนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ เผื่อเพื่อนๆคนที่เพิ่งเข้ามาดูนะครับเดี๋ยวผมให้ดูรุ่นอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ นี่นะครับ KG316T นะครับก็คือรุ่นนี้เลยนะครับ ที่ใช้ไฟ 220 โวลต์นะครับ ทนกระแสได้ 25 แอมป์นะครับอันนี้ก็คือ timer ดิจิตอลนะครับ อันนี้เราก็จะใช้ในทางด้านฝั่ง auto นะครับ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันนะครับอันนี้ก็เป็น main breaker นะครับระบบ3เฟสนะครับ อันนี้ก็เป็น timer ดิจิตอลนะครับ magnetic พ่วงด้วย overload นะครับ magnetic ตัวนี้ก็คือเป็นคอย 220 โวลต์ AC นะครับ แล้วก็สวิตช์ลูกศรนะครับ selector switch นะครับแบบ 3 จังหวะนะครับ hand off auto นะครับ นี่นะครับก็คือใช้ระบบ manual ได้ด้วยแล้วก็ auto ได้ด้วยนะครับแบบ 3 จังหวะ ไฟนะครับ สาย main ที่ต่อเข้ามาตัว main breaker นะครับก็จะเป็นระบบไฟ 3 เฟสนะครับ สีแดงเหลืองน้ำเงินนะครับอันนี้ผมให้แยกสีให้แตกต่างกันนิดหนึ่งนะครับ RST นะครับแล้วก็เส้นสีฟ้านะครับก็จะเป็นเส้น main neutral นะครับ เส้น neutral นี้ก็เพื่อนๆสามารถเอามาจากตรงไหนก็ได้นะครับภายในบ้านของเรานะครับ ดึงมาเลยนะครับตรงปลั๊กก็ได้หรือว่าตรง แถวตู้คอน sumer ก็ได้นะครับอันนี้ก็คือ neutral นะครับ แต่ชุดนี้ก็คือเป็นไฟ3เฟสนะครับชุดนี้ เดี๋ยวเราก็มาเริ่มการต่อวงจรกันเลยแล้วกันนะครับ อันนี้ก็ใช้อุปกรณ์น้อยนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ ผมก็จะเพิ่มเส้นสายไฟเข้าไปก่อนนะครับ ก็เป็นฝั่งขาออกผมก็จะใช้เป็นเส้น สีแดงแล้วกันนะครับ L1 นะครับ ขาออกจากตัวเมนเบเกอร์นะครับ แล้วก็ทำการขันล็อกนิดนึงนะครับ สำหรับปลายสายของเส้นนี้นะครับ ที่เราต่อออกจากตัว main breaker นะครับ L1 เราก็จะมาทำการต่อเข้าที่ตัว overload นะครับ ตัว overload ก็คือต่อเข้าที่หมายเลข 95 นะครับ เข้าที่หมายเลข 95 ก็คือทุกตัวก็จะมีหมายเลขบอกอยู่แล้วนะครับ เพื่อนๆอาจจะมองไม่เห็นตัวเลขนะครับแต่ว่า ฟังเสียงผมพูดแล้วกันนะครับก็คือเราต่อเข้าที่หมายเลข 95 นะครับ แล้วเราก็จะเพิ่มเส้นสายไฟนะครับ ต่อเข้าที่หมายเลข 96 นะครับ เราก็จะต่อเข้าที่หมายเลข 96แล้วก็ทำการขันล็อกได้เลยนะครับตัวนี้ สำหรับปลายสายนะครับ ที่เราต่อ ออกมาจากหมายเลข 96 นะครับเราก็จะมาทำการต่อเข้าที่ตัว selector switch นะครับ อันนี้ก็คู่ด้านบนอันนี้ก็คือจะเป็นรุ่นเก่านะครับ เป็นรุ่นเก่าก็คู่ด้านบนก็จะเป็นคู่ NC คู่ด้านล่างก็จะเป็นคู่ NO นะครับ เราก็จะเอาเข้าที่คู่ด้านบน นะครับคู่ NC นะครับ แล้วผมก็จะทำการพ่วงเส้นสั้น1เส้นนะครับ เข้าไปด้วยนะครับ เพิ่มเข้าไปอีก1เส้นนะครับ อันนี้นะครับก็คือเพิ่มเข้าไปอีก1เส้นแล้วเราก็พ่วงนะครับ มาใส่ คู่ด้านล่างนะครับขั้วไหนก่อนก็ได้นะครับ อันนี้นะครับ ก็จะได้ในลักษณะนี้นะครับ ต่อมานะครับเราก็จะเพิ่มเส้นสายไฟนะครับ เข้าไปที่ตัว selector switch ขาออกนะครับทางฝั่งด้าน NO นะครับ NO ขาออกด้านล่างนะครับ NO ขาออกด้านล่าง นี่นะครับ สำหรับปลายสายนะครับเราก็จะไปต่อเข้าชุดคอยนะครับ คอยของ magnetic contactor นะครับ ที่จะมีสัญลักษณ์ A1 กับ A2 นะครับ A1 กับ A2 เราเอาเข้า A1 หรือ A2 ก่อนก็ได้นะครับ อันนี้ผมก็จะเอาเข้าที่ A1 นะครับ แล้วก็เข้าที่ A1 นะครับ นี่นะครับ ต่อมานะครับ เราก็จะเพิ่มนะครับเส้น สายไฟนะครับ เข้าที่ selector switch นะครับ ฝั่งขาออก NC นะครับ ด้านบนนะครับ ฝั่งด้านขวามือนะครับ ฝั่งนี้ก็คือเป็นฝั่ง auto แล้วนะครับ ที่เราต่อ NO ขาออกไปนะครับอันนี้ก็คือเป็นระบบ manual นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นระบบ auto นะครับ NC ขาออก NC ขาออกตัวนี้เราก็จะไปต่อเข้าตัว timer ดิจิตอลนะครับ ก็คือจะมีหมายเลขบอกอยู่นะครับ ไล่จากซ้ายมาขวานะครับก็คือหมายเลข1หมายเลข2หมายเลข3หมายเลข4นะครับ เขาก็จะมีวงจรการต่อให้เราอยู่นะครับตรงด้านข้าง นะครับจาก NC ขาออกนะครับเราก็จะมาต่อเข้าที่หมายเลข1นะครับเข้าที่หมายเลข1นี่นะครับอันนี้ยังเป็นเส้นไฟอยู่นะครับ นั่นก็ เรามาต่อเส้นไฟขาออกกันเลยแล้วกันนะครับ เส้นไฟขาออกจากตัว timer ดิจิตอลนะครับ ก็จะเป็นหมายเลข4ทางด้านขวามือสุดเลยนะครับ ไฟเข้าหมายเลข1นะครับไฟออกหมายเลข4นะครับ นี่นะครับ ปลายสายนะครับเส้นนี้ เราก็จะไปต่อเข้า ชุดคอยของ magnetic เหมือนกันนะครับ เราก็จะไปเพิ่มเข้าที่ A1 นะครับที่มีสายอยู่แล้วนะครับ เราก็เพิ่มเข้าไปอีก1เส้น ตรงจุดนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็เพิ่มเข้าไปอีก1เส้นนะครับตรงจุดนี้ นี่นะครับ ต่อมานะครับเรามาเพิ่ม neutral กันก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็น main neutral นะครับ ที่มาจากภายในบ้านของเรานะครับ main neutral เราก็จะมาต่อเข้าที่ตัว timer นะครับ timer ดิจิตอลเข้าที่หมายเลข2นะครับ เข้าที่หมายเลข2 เราก็ต่อเข้าที่หมายเลข2ได้เลยนะครับ แล้วเราก็จะเพิ่มเส้นสั้นอีก1เส้นเข้าไปนะครับ เพิ่มเส้นสั้นเข้าไปอีก1เส้น เส้นนี้นะครับ ก็คือเข้าไปที่หมายเลข2เหมือนกันนะครับ แล้วก็ทำการขันล็อกได้เลยนะครับตัวนี้ เส้นสั้นที่เราใส่ นะครับหมายเลข2เข้าไปเราก็จะมาต่อเข้าที่หมายเลข3นะครับ ที่เป็นปลายสายนะครับเราก็มาต่อเข้าที่หมายเลข3แล้วเราก็ เพิ่มอีก1เส้นนะครับ เพิ่มอีก1เส้นเข้าไปที่ หมายเลข3นะครับของตัว timer ดิจิตอลนะครับ เพิ่มเข้าไปอีก1เส้น มาแล้วโทรมาแล้ว ครับปลายสายที่เราเพิ่มเข้าไปที่ หมายเลข3นะครับของตัว timer ดิจิตอลนะครับ เราก็จะไปต่อเข้าชุดคอยนะครับของ Magnetic Contactor นะครับ เราก็จะต่อเข้าที่ A2 นะครับเข้าที่ A2 ได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นคอย220นะครับ นี่นะครับ ก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับชุดวงจรควบคุมนะครับชุดวงจรควบคุมก็เรียบร้อยแล้ว เราก็มาเพิ่มสายชุดวงจรกำลังนะครับ ผมก็จะเพิ่มเส้นสายไฟนะครับเข้าไปที่ตัวเมนเบรกเกอร์ขาออกนะครับ ก็เข้าไปที่ L1 เหมือนกันนะครับ ก็เพิ่มเข้าไป1เส้นนะครับ เส้นที่เราต่อเป็นชุดวงจรกำลังนะครับเพื่อนๆต้องใช้สายที่ มีขนาดใหญ่นิดนึงนะครับ มอเตอร์ยิ่งกินกระแสสูงนะครับก็ต้อง ยิ่งเส้นใหญ่ไปด้วยนะครับ นี่นะครับที่เราเพิ่มเข้าไปเราก็จะไปต่อเข้า ชุด contact ของ Magnetic Contactor นะครับ ก็คือจะมี L1 L2 L3 นะครับ L1 เราก็จะต่อเข้าที่ L1 นะครับ ชุด contact ของ Magnetic Contactor นี่นะครับ L1 L2 L3 นะครับ นี่เราก็ต่อเข้าที่ L1 ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราค่อยจัดสายอีกทีหนึ่งนะครับ ต่อมาก็เป็นเฟสที่2นะครับ เฟสที่2ก็จะใช้เป็นเส้นสีเหลืองนะครับ เราก็จะเพิ่มเข้าไปที่ตัวเมนเบรกเกอร์ขาออกนะครับ ตรงขั้วที่2นะครับ L2 จากเมนเบรกเกอร์ขาออกนะครับเราก็จะมาต่อเข้าที่ ชุด contact นะครับของ magnetic นะครับเข้าที่ L2 เหมือนกันนะครับ ต่อมาก็เป็นเฟสที่3นะครับ ต่อเข้าที่ เมนเบรกเกอร์ขาออกนะครับ L3 นะครับเราก็ต่อเข้าที่ Contact นะครับเข้าที่ L3 เหมือนกันนะครับ นี่นะครับ แล้วเราก็มาต่อนะครับเส้นสายไฟนะครับที่เราจะต่อเข้าตัวมอเตอร์นะครับ ก็จะออกจากตัว Overload นะครับ ตรงด้านนี้นะครับ ก็จะเป็น T1 T2 T3 นะครับ T1 T2 T3 อันนี้ผมก็จะเพิ่ม เส้นสายไฟนะครับเข้าไปให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ แต่ว่าก็คือไม่ได้ต่อเข้าตัวมอเตอร์ตัวยิงให้รับชมนะครับ อันนี้นะครับก็คือ T1 T2 นะครับ T2 ก็ใช้เส้นสีเหลืองนะครับ ก็คือเส้นที่เราจะไปต่อเข้าตัวมอเตอร์นะครับ นะครับ T2 T3 ก็เป็นเส้นสีน้ำเงินนะครับ นี่นะครับ ชุดนี้นะครับ ปลายสายนะครับ เดี๋ยวผมขยับให้เพื่อนๆดูอีกนิดหนึ่งนะครับ นี่นะครับ สีแดง แดงเหลืองน้ำเงินนะครับปลายสายชุดนี้ เราก็จะเอาไปต่อเข้าตัวมอเตอร์นะครับที่เป็นมอเตอร์3เฟส นะครับ จะเป็นมอเตอร์ที่สตาร์ทแบบ star หรือเป็นแบบเดลต้านะครับเราก็จะเอาไปต่อเข้าสีแดงก็ต่อเข้าที่ U1 นะครับ U1 V1 W1 นะครับ U1 V1 W1 นี่นะครับเราก็เอาไปต่อเข้าตัวมอเตอร์3เฟสได้เลยนะครับ สำหรับการทำงานนะครับ ถ้าเราบิด selector switch มานะครับมาทางด้าน manual นะครับ ทางด้าน manual นะครับ magnetic ของเราก็จะทำงานเลยนะครับก็จะสั่งงานให้มอเตอร์ของเรานะครับทำงานทันทีนะครับ ถ้าเราบิดมาทางด้าน hand นะครับก็คือเป็นระบบ manual แล้วถ้าเราบิดมาทางด้านระบบ auto นะครับ ทางด้านนี้นะครับก็ขึ้นอยู่ที่ การตั้งค่าการตั้งเวลา นะครับของตัว timer ดิจิตอลตัวนี้นะครับอันนี้ก็คือสามารถตั้งได้ถึง17โปรแกรมนะครับ เราจะตั้งช่วงเวลาไหนก็ได้นะครับได้ทุกวันนะครับหรือวัน เราจะเลือกเฉพาะตรงวันไหนก็ได้นะครับสำหรับตัวนี้ นะครับ สำหรับการตั้งค่าเพื่อนๆก็ไปรับชมในคลิปเก่าของผมนะครับ เราก็พิมพ์เข้าไปตรงตัวนะครับพิมพ์เข้าไปตรงๆเลยแล้วก็ลงท้ายด้วย KPCP DIY นะครับ นี่นะครับก็คือชุด control มอเตอร์ระบบ3เฟส แบบ manual และ auto นะครับสำหรับมือใหม่นะครับ ก็จะได้ในลักษณะนี้นะครับ